Unbox อัลบั้มรอบนี้นะคะ เราจะ unbox อัลบั้มอะไร ไปดูพร้อมๆกันเลย กลับมาอีกครั้งกับ World Tour นะคะ World Tour ของ Blackpink และรอบนี้อัลบั้มของเขาก็คือ Born นี่เรา pre-order กับร้านนี้นะ Touchdown อุ้ยเราสั่งอะไรบ้างอะเราลืมไปแล้วอะทุกคนมาดูกัน อุ้ยโปสเตอร์ อุ้ยได้โปสเตอร์เยอะมากดูดิ โอ้ โห โอ้โห ว้าวอะไรเนี่ย ยิ่งใหญ่ ว้าย ว้ายทุกคนดูสิ มันใหญ่มาก เอาให้ดูนะ นี่ ชิ้นแรก และนี่ก็คือรูปที่สอง และรูปสุดท้าย โปสเตอร์อันใหญ่บึ้มเลย นี่อันนี้มาเป็นกระบอกแบบนี้เลยนะ และชิ้นต่อไป แค่แดน เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนดีกว่า ตื่นเต้นไหมทุกคน เราทำไมตื่นเต้นจัง
ของชิ้นนี้มันคืออะไรนะ ของชิ้นนี้มันคืออะไรนะ ลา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 
และชิ้นถัดไป เสียงเป็นไร <laughs> อยู่เสียงก็อ่อนก็หวาน โอ้โห ว้าว เฮ้ย ได้การ์ดสุ่มเหรอ ได้การ์ดสุ่ม3ใบ และการ์ดสุ่มของเรานะคะ คืออะไรใบแรกมาดูกัน ใครเนี่ย พีซู ชึบ และใบที่สอง <laughs> และใบสุดท้าย ไม่ได้3ใบอะทำไมไม่ได้4ใบค่ะ ดื้อ อุ้ยโรเซ่แกว นี่ นี่ แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ โอ้สวยอ่ะ
ดูดิให้ดู detail มีความเล่นแสง ตรงนี้ก็เล่นแสง ตรงเขี้ยวนางงูพิษ มีความเล่นแสง มี track list ให้นะคะด้านนี้ทั้ง
มีทั้งหมด8เพลงนะ มาดูกันข้างในเป็นอะไร โอ้ดู โห มันคือสีชมพูที่ถูกต้องมากๆ มันคือสีชมพูที่สวยมากขับผิวสุดๆ
ข้างในคืออะไร ยาฮู ข้างในจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ว้าว ว้าว อันนี้มันงอ เริ่ม พี่จู เมนของเราเอง
นี่แล้วด้านหลังก็เป็นแบบนี้ และ อ๋อ ชิ้นนี้น่าจะเป็นเนื้อเพลงเหรอ
เลย มีทุกเพลง 8 เพลงในอัลบั้ม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชื่อเพลง และ คนแต่งเนื้อคนเมโลดี้ทำนองต่างๆ ชึบ นุ้ย ได้การ์ดสุ่ม
หมอ ลิชา เซลาลิซาเลมีลาลิซาเลมี และอันนี้ก็โพลารอยด์ อุ๊ย เราได้พี่ชู เราได้พี่ชูทุกอันเลยอ่ะ ดีจัง นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ ถัดมา อุ๊ย สติกเกอร์ อุ๊ย อันนี้เป็นสติกเกอร์อ่ะ นี่เป็นสติกเกอร์ หู ไดโลไซเหรอ ใหญ่เบิ้ม เรามาดู photobook กันเลยดีกว่า ข้างในก็จะประกอบด้วย photobook ด้วยนะ แล้วก็จะมี ซีดี มีแผ่นซีดีด้วย
ว้าว ว้าวพี่ชูเลยคนแรก นี่ มีความกัดปากเบาๆอ่ะ Oh my gosh Oh my gosh ว้าว เจ้าแรบบิทน้อย ว้าว เจนนี่ อุ้ยยังไม่ได้เจนนี่สักรูปเลยอ่ะ โหเซ็กซี่ไม่ไหว อันนี้คอลเลคชัน pink ใช่ไหม แล้วจะมีคอลเลคชันบอน โรเจ ว้าวโอ้ย ว้าวว้าวว้าว ลิซ่า ลาลิซ่า มาโนวาน ว้าว หมดแล้ว
คือมันมีทั้งหมด3เวอร์ชันใช่ปะ อัลบั้มเซตเนี้ย เราก็จะสั่งมาทั้ง3อัน 3เวอร์ชันเลย เวอร์ชันแรกผ่านมาแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะเวอร์ชันที่2 เวอร์ชันที่2กันดีกว่า ว้าวว้าว black แบบสุด black อะ
อันนี้ก็คือเหมือนเดิมเลย มันก็จะเป็น เนื้อเพลง แล้วก็ประกอบด้วย ไหนทำไมได้อะไร Why ลิซ่า ลาลิซ่า นี่โพลารอยก็จะเป็นลิซ่า โลเจและ
เจนนี่แล้ว นี่ แล้วก็ได้โพลารอยลิซ่าและโรเจ ลิซ่าและโรเจ แล้วก็สติกเกอร์ BORN PINK นี่เป็นสติกเกอร์ แล้วก็รูปลิซ่าอุ๊ยข้างหลังจะเป็นใครมาดูกัน ใครอะโรเจ และนี่ก็คือแผ่นซีดีนะ แผ่นซีดีเวอร์ชัน black นี่เดี๋ยวเราให้ดู photobook ก่อน
ว้าวจีซูเวอร์ชัน black เฮ้ยเราได้พี่จีซูเวอร์ชัน pink เราถือว่าโอเคเราชอบ น่ารักสดใสเซ็กซี่ซูซ่า อันนี้คือสุด dark dark ไม่ไหว ว้าวเจนี่จอยชาแนลก็มา ว้าว ว้าว เฮ้ยแต่เราได้เจนนี่น้อยจัง แล้วเก๋น้องเชน ว้าวว้าว ว้าวว้าวลิซ่า ลาลิซ่า สุดยอดเฮ้ยสีผมนี้ได้นะเนี่ย สุด สุดจริงๆ สุดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ หมด
ดูสิ ว้าว มีความเล่นแสง มีความเล่นแสง ข้างหลังก็เหมือนกัน โอเค let's go ไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้เนื้อเพลงก็อยู่ข้างนอก พาม ได้เจนนี่ ได้เจนนี่แล้วเจนนี่แล้วโพลารอยด์ลิซ่า น้องแชง โนเจ โนเจ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ เอ้ย อันนี้จะได้ใคร อยากได้เจนี่กับพี่จู ทำไมไม่ได้เจนี่กับพี่จู โอเค ชื่อเพลง และเนื้อเพลง นี่แล้วก็เป็นซีดีนะ BORN PINK สีเทา เป็น BORN PINK เวอร์ชัน
ว้าว ว้าว จีซู ว้า นางสาวไม่ใช่ แม่นางซามูไรเหมือนแบบเอาตีซามูไร เชเดผมทองสุด ว้าว เซ็กซี่เนี่ยไม่ว่าจะชุดสีไหนๆเซ็กซี่หมด ดูสิ ดูสิ ว้าวโอ้โหเล็บ เล็บคือแบบสวยมาก สวยมาก หุ่นคือดีมาก ดูดิทำไมหุ่นดีขนาดนี้อ่ะ ว้าว ละลิสา โอ้ท่าโพสยังแฝงความเท่ ว้าว อายไลเนอร์ดำกริบ ว้าว ถุงตาดำสุดๆ ดูดิ ท่าโพสและโครงหน้าแบบ หน้าดูคมมากอะเท่อะหน้าดูเท่มากอะ ว้าว จบแล้ว
ทาดา จบไปแล้วนะคะกับการ unbox อัลบั้ม Born Pink ทั้ง 3 เวอร์ชันนะ ทั้งเวอร์ชัน Pink เวอร์ชัน Black แล้วก็เวอร์ชัน Grey เนี่ยแต่ว่าส่วนตัวเราอะชอบเวอร์ชัน Pink มากเลยนะ เพราะว่าแบบ มันดูสดใส เวอร์ชัน Black ก็สวยเหมือนกันนะ แบบส่วนเข้มๆ คมๆ ใช่ปะอันนี้ก็จะแบบว่า fierce fierce เวอร์ชัน Grey อะทุกคนชอบเวอร์ชันไหนบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย
นี่ทุกคนรู้ไหมว่าเราเมนใคร ทุกคนรู้ไหมว่าเราเมนใคร <laughs> อันนี้เราไปได้มาจาก หน้าคอนรอบก่อนนะที่เราไป สำหรับคอนรอบนี้ใครจะไปบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะ ไว้เจอกันจ้า